มากับเจ มาไหนครับสวยเลยครับ
ว้าว ปลานิลมาแล้ว
กินอย่างไวครับ
ปลานิลล้วนๆนะคะ โหรอบนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอยู่ไหม อยู่ไหมครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อุ้ยอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับเหมือนเดิมค่ะโอ้โหวันนี้คลองสามปลานิลเข้าล้วนๆคลอง
มาแล้วครับสวยเลยครับ
ว้า ว ปลานิลมาแล้วแล้ว
สวยครับ
ว้าว
สวยเลยครับ
ปลานิลมาแล้ว ล้วนนะคะ
นี่ครับ
ปลานิลล้วนๆ
ลงไปเมื่อกี้เองครับซัดเลยนะครับ
ปลาดุกนะคะไม่ใช่ปลานิล
ครับ
วันนี้ปลานิลเข้านะคะคลองสาม
นี่ครับไซส์นี้ครับ นี่ครับ
ไซส์4 นิ้ว 5 นิ้วได้ค่ะปลา
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่คลองสามนะครับยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราลงไม้แรกกันเลยครับ วันนี้เราจะตกลำ ไส้เดือนครับ แต่มาดูวันนี้ครับ วันนี้รับประกันเลยครับมีตัวแน่นอน
ปลานิลอีกแล้วเหรอ
มาแล้วครับไซส์สวยเลยครับ
ว้าว ปลานิลมาแล้ว
ไซส์สวยครับ นี่ครับไซส์สวยเลยนะครับ มากินแล้วครับ กินอย่างไวครับ ลงไปเมื่อกี้เองครับ ลงไปเมื่อกี้เองครับซัดเลยครับ
เฮ้ยมาอีกแล้ว ปลานิลปลานิลล้วนๆนะคะ
นี่ครับ
ปลานิลล้วนๆ
ลงไปเมื่อกี้เองครับซัดเลยนะครับ โอ้ยแน่นอนครับเกือบจะคามือนะครับ นี่ครับ เกือบจะคามือเลยนะครับ อยู่ครับ
อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่นะครับ รอดูว่าจะเป็นปลาอะไรนะคะ
นี่น้ำบานเลยครับ
โหรอบนี้เป็นปลาดุกนะคะ ไม่ใช่ปลานิล
ปลาดุกครับ
ปลาดุกก็มาค่ะ ห่วงนะผ้าอยู่หลังรถ
โอ้ตัวสวยเลยปลาดุก ยังไม่ทันยังไม่ปลดเลยครับคันนี้กินแล้วครับ
มันหยอกเล่นเปล่า เฮ้ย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  โอ้ยอยู่ไหม
ครับ
อยู่ไหมครับ ปลาอะไรเอ่ย รอรับชมกันนะคะปลาอะไร ปลานิลค่ะ
อันนี้อีกแล้วครับ
วันนี้ปลานิลเข้านะคะคลองสาม
นี่ครับไซส์นี้ครับ
ปลานิลเข้าล้วนๆค่ะวันนี้ อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้โหขนาดนี้ไม่อยู่ โอ้โหขนาดนี้ไม่อยู่นะครับ โอ้โหเสียดายครับ หลุดไป 3-4 รอบแล้วนะครับบอกให้ครับโอ้ยงั้นได้เต็มได้ งั้นได้ตัวเยอะกว่านี้นะครับ โอ้ยตี โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลาอะไรเอ่ ย
มานี่อีกแล้ว
ปลานิลอีกแล้วนะคะปลานิลอีกแล้ว
มานี่แล้วครับ
วันนี้ปลานิลล้วนๆนะคะคลองสาม ปลานิลเข้านะคะวันนี้ ได้ไป5 แต้มแล้วปลานิล อุ้ย
สองคันติดครับ
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
อุ้ยคันแรกยังไม่ทันได้ปลดเบ็ดเลยนะคะ คันที่สองมาอีกแล้วค่ะ รอชมกันนะคะ
โอ้คันตัวนี้มีไซส์นะครับ
ตัวนี้ก็ปลานิลเหมือนเดิมค่ะโอ้โหวันนี้คลองสามปลานิลเข้าล้วนๆเลยค่ะ
อย่าให้ดูครับแป๊บนึงครับ
โอ้โห สองคันติดเลยนะคะยังไม่ได้ปลดเบ็ดเลย
คันนี้หลุดไปแล้วครับ
เอาหลุดแล้ว สองตัวติดเลยนะคะ วันนี้ปลานิลเข้าล้วนๆเลยค่ะ
ดีครับ
ไซส์4 นิ้ว 5 นิ้วได้ค่ะปลานิล
นี่ครับดูไซส์ครับ นี่ครับ
วันนี้ปลานิลเข้าทั้งนั้นเลยค่ะ เพิ่งจะมาลงเบ็ดกันเมื่อตอน บ่ายโมงครึ่ง นะคะ ได้ปลานิลไป6 หางแล้ว ปลานิลเข้าล้วนๆเลยค่ะวันนี้คลองสามนะคะ ไซส์เริ่มขยับขึ้นมาอยู่ที่4 นิ้ว 5 นิ้วแล้วนะคะปลานิล คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้มาตกอยู่ที่คลองสามนะคะ อยู่ไหมคะ
ครับ
โอ้มาดูกันนะคะว่าปลาอะไร ปลานิลค่ะวันนี้คลองสามปลานิลเข้าล้วนๆเลยนะคะเจอแต่ปลานิลนะคะวันนี้ ได้แต่ปลานิลค่ะ
มานี่แล้วนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้น
อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ โอ้โหปลาอะไรเนี่ย ปลาฉลาด
ปลาฉลาดครับ กินเฉย
ปลาฉลาดครับรอบนี้ได้ปลาฉลาด
ปลาฉลาดครับ ดูใกล้ๆครับ เห็นไหม
รอบนี้ได้ปลาฉลาดนะคะ นี่ อยู่ไหม โอ้ อยู่ไหม ปลาอะไรโอ้ไฟขึ้นแล้วนอน ปลาอะไร โอ้ ปลาดุกปลาดุก โอ้ได้อยู่
ปลาดุกครับ
ปลาดุกมาอีกแล้วครับปลาดุก ปลาดุกปลาดุก ตัวแรกสีเหลืองนะ เดี๋ยวไม่เอา
มาครับ มาเลยครับที่รอคอย ที่รอคอยนะครับ ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ
สะดุดเว้ยโยไม่เห็นเลย
โอ้ได้มาเลย ปล่อยเลยครับตัวนี้ ก็ได้เวลาเลิกนะครับ ส่งงานครับคลองสาม ก็มาเวลา บ่ายโมงครึ่งนะครับ เสร็จลงเบ็ดลงอะไรก็ประมาณเกือบบ่ายสองครับ ตอนนี้ก็5 โมงครับ ก็ได้เวลากลับนะครับ เดี๋ยวค่อยดูผลงานนะ
5:30แล้ว
นะครับ งานวันนี้ครับ ก็พอได้ตัวอยู่นะครับ ได้ทอดครับ เหยื่อตกปลาลำบ่มแม่บ่นครับ ติดคิวปลาดุก2 ตัวนะครับ
เดี๋ยวก็กระเด้งลงบ่อโอ้โหลงข้างหมดเลย <laughs> ปลากระชังใหญ่กว่าถังปลาดุกเนื้อแน่นปักเลยนะ
เหลือตัว